พี่เมื่อก่อนผมฟังเพลงพี่ลองขึ้นมาท่อนฮุกให้ผมสักเพลงได้ป่ะเดี๋ยวผมร้องต่อเลย
ท่อนฮุกเหรอครับ
ใช่เพลงพี่อ่ะเดี๋ยวผมร้องต่อเลย ผมจำได้ผมเคยฟัง
เอาท่อนฮุกเลยเหรอ
ท่อนฮุกเลยพี่
ท่อนฮุกมันสูงนะ
ไม่เป็นไรพี่ผมไม่ร้องถึงแน่นอนผมร้องต่ำ
คนจะโดนทิ้งเธอรู้บ้างไหม
ๆหัวใจของฉันเจ็บเจ็บสักเท่าไรใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดยอดพี่เกตสุดยอดพี่เกตสุด
ใช่ครับ
สุดยอด
ยอด
เฮ้ยเสียงพี่เกตเบา
โอ้ยเสียงสูงมากเลยนะ
เจ็บ
ทุกคนครับ
คนโอ้เสียงสูงมากครับ
ทุกคนครับ ฮะ
เสียงสูงมากเลยครับไม่ผม
เสียงสูงเหรอครับ
แบบผมฟังมานานแล้วแต่ว่าผมเพิ่งรู้ว่ามันสูงขนาดนี้ คนจะโดนทิ้งโอ้โหสูงมากครับ
อ่าใช่คนจะโดนทิ้ง
วอร์มรอเลย
มันสูงเหมือนกันนะ
คนจะโดนทิ้งจะรู้บ้างไหม
ทุกคนครับโบกี้
ทุกคนที่อยู่ในช่องของเราอ่ะฟังเขาคุยกันก็ได้เขาเสียงดัง
สุดยอดครับ
พี่ดูบอลอย่านั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
สวัสดีครับคุณมืด
ทุกคนครับโบกี้ถ้าเกิดถ้า PK โบกี้ขอครั้งเดียวจบได้ไหมครับ เดี๋ยว
เอาไหม
ได้เลยพี่
ขอตกลงก่อน
สักเกมไหมครับ
ได้เลยได้เลย
ขอเกมเดียวจบได้ไหมฮะ
มา ได้เลย
เราจะแบ่งทีมยังไงพี่
แล้วแบ่งทีมยังไงดีครับ
โอได้ออก
ได้หมด
โอได้ออกไหม
ได้เลยครับ
มา
ใครอยู่ข้างโบกี้
โอได้ออก
อ่ะยังไงครับ
ตัวเล็กๆเราอย่าเพิ่งไปไหนหนึ่งสองสาม
โอได้ออกโอได้ออกฮะ โอ
เอาได้
อีกที
โอ
ห้นึ่งสองสาม โอเค
เฮ้ย
พี่โบกี้อยู่กับพี่เกตไหม
อ๋อใช่ใช่
อีกที
ไม่รู้อ่ะ
เอาอีกทีอีกที
ใช่ใช่
หลับตาหลับตาเฮ้ย
อีกที
ไอ
อย่ามองอย่ามองจออย่ามองจอ
อะไร
โอเค หนึ่งสองสาม
เห็นไหมเนี่ย
พี่โบกี้ขาวกับดำมันจะกันไกลค้นกระดาษทำไม ขาวกับดำ
ชอบชอบ
โถ
อันคืออันนี้คือไม่ได้มุกอันนี้คือไม่ได้มุก
โอเคหนึ่ง
พี่ โอเคได้
ตั้งหลักไม่ถูก
อันนี้คือไม่ได้มุกทุกคนอันนี้คือไม่ได้มุก
หนึ่งสองสาม โอเคโอเคเดี๋ยวผมออกก่อน
โอเคโอเค
เมื่อกี้ผมขาว
แล้วไงต่อ
พี่บอลออกอีกทีหนึ่งอีก
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็อีกรอบหนึ่งใครออกมาก็อยู่ทีมผม
ทีหนึ่ง
โอเค
อ๋อ หนึ่งสองสาม
อีกที
หนึ่งสองสาม
โอเคผมอยู่กับเจมส์
อ๋อผมอยู่พี่บอลมา
อ่า
โอเค
พี่อยู่ผม
โอเค
โอเค
และรวมช่องยังไงอะครับรวมทีมยังไงอะ
อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ฮะ
บอลกัดดิ
เออเออ
ไปทุกคนทุกคนยังอยู่ไหมฮะ
พี่เกสเอาไมค์จ่อปากทำไมก็พ็อปอ่ะ
พอมีแต่พอแต่ไม่เข้ามาใช่ไหมเสียงไม่
มาทุกคนมาทุกคน
วันนี้
เข้า
เจมตัวแรงด้วยเจมของแรงด้วยวันนี้
ไม่รู้ว่ายังอยู่กันไหม
โอเคมีแต่แบกครับทุกคน
มาเลยทุกคนมาเลย
อย่ากระโดดไปห้องไหนแท็บก่อน
ขอจอ
ลุย
เคาะจอก่อนเลยอ่ะ
มาเลยทุกคน
เคาะจอก่อนเลยอ่ะ
ไปไปไป
โอ้โหแรงจริงด้วยอ่ะเคาะ
รัว โอ้แทบอย่างเดียวป่ะโอ้
มาเลยก่อนทุกคน
สู้ไหมทุกคนสู้ไหม
อย่างโหด
แท็บเลยทุกคนเขาจอเข้าใจมา
แทบแทบแทบ
ส่ง
เลยฮะ
แทบ
ของเล็กๆก่อนก็ได้ฮะส่งของเล็กๆก่อนได้เลยครับ
พี่เกดอ่ะอย่าไปยอมเขา
รัวรัวรัว
ของเล็กๆก่อนได้เลยฮะ
กระโดดได้เลยกระโดดได้เลย
แล้ว ขอบคุณมาก
ตอนนี้ใส่มาใส่มาเลย
มา
บอกเจ
โอ้โห
tap มา
กิ๊ก
ทุกคนเก่งฮะทุกคนเก่งมาก
tap มา
เดี๋ยวพอ
tap มาโอ้โห
ทุกคนเก่งมากครับ
tap อย่างเดียว
เก่งมากครับ
พันกว่า
โอ้โห
คูณสามมันใส่มาหนัก
ใส่มา
จัดมาทุก
อย่าลืมรอดู
ดังๆ
คนจัดมา
challenge ด้วยนะ
โอ้ย
คูณสามมันใส่มาหนัก
รอดู challenge ด้วยนะทุกคน
เฮ้ยโอ้
เดี๋ยวรอเลยนะทุกคนนะ
ทุกคนได้ยินเสียงโบกี้ใช่ไหมได้เสียงโบกี้ใช่ไหมโบกี้จะไม่ปิดเสียงคนอื่นนะ
เดี๋ยวรอ target ก่อนนะทุกคนนะ
ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับคุณยายกิ๊ก
แท็บเราสู้ ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่เกตนำ
FC พี่เกตมา
ทุกคนพี่เกตนำ
เฮ้ยมาแล้วว่ะไอ้ทุกคนทุกคน
นัดใช่นัดขอบคุณนัดฮะ
ทุกคน
ทุกคนลุย
พี่นานาครับ
เฮ้ยเขามีไมค์
ส่งมาได้เลยฮะส่งมาได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเรายัง
เฮ้ยทุกคนผมให้
เรา
เรายัง
ต้อง
เลย
ทำใจเย็นได้อยู่
ทำคะแนนก่อนเราต้องทำคะแนน
ใจเย็นเรา
เรา
ไป
ยังมีเวล
ทำใจเย็นได้อยู่
ไกลๆก่อน
า 4 นาที
ไมค์พวกเนี้ย
ขอบคุณนะ
4 นาที
ไมค์เหมือนกันแต่ไม่
ขอนะ
เราต้อง
รอ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคูณ
ทำคะแนน
ภารกิจ
2 คูณ
ไปก่อน
challenge ก่อนนะ
3 มาเนี่ย
แต่คือหมายถึงว่ายังไม่ต้องใส่หนักมากอุ้ยโอเคฮะ
ทุกคน
ดีมากพี่โบกี้โอ้ยโอ้ยผมเจ
อุ้ยพี่อังครับขอบคุณครับ พี่อัง
อ
โบนัส mission 50 วิครับทุกคนโบนัส
เดี๋ยว รอแป๊บนึงนะพี่อังใจเย็นนะ
mission 5 อุ้ยขอบคุณ
mission 50
พี่อัง
ครับ
วิคูณ2คูณ2ทุกคน
mission
มี mission อะไรมาครับ
คูณ 2ฮะคูณ2
mission คูณ2ไปแล้วเจมาแล้วเจมาแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอ mission นะ เดี๋ยวรอ mission
ทีมพี่เกต
เจมา
นะ
ที่
แล้ว
ทุกคน
ฟังรู้เรื่องฟังพี่โบกี้
ทีมปลดล็อกของขวัญคูณ2
เจมาแล้ว
ดีมากตอนนี้รักษาระดับไว้
อุ้ย
อุ้ยขอบคุณ
อุ้ย
ปลดล็อก
พี่อังครับ
อุ้ยทำไม
แต้มของ
ขอบคุณครับพี่อังครับพี่อังครับ
โอ้โหทำไมบ้านนั้นเขาไปกันแล้วอะ
ไปยิงปืน
67 67
ส่งเป้าหมาย
67
ท่าน
ของขวัญส่งของขวัญมาเลยฮะทุกคน
คน
67 ท่าน
ส่งของขวัญเลยครับ
เยอะมาก
มาดอกกุหลาบคนละหนึ่ง
ส่งของขวัญครับ
67คุณเนี้ยเหรอ
ดอกคนละหนึ่งดอกคนละหนึ่งดอก
ส่งของขวัญ
ขอบคุณครับคุณเนี้ย
67 ท่าน67ท่าน
กุหลาบก็ได้ฮะกุหลาบคนละหนึ่งดอกกุหลาบคนละ
เยอะมาก
อุ้ย
สลับห้องได้นะครับ
หนึ่งดอกฮะ
กุหลาบ
67
กุหลาบ
กุหลาบ
ดอก
คนละหนึ่งดอกกุหลาบคนละ
คนละหนึ่งดอกทุกคนทุกคนมา
67 ดอก
หนึ่งดอกครับ
ทุกคนมา
67 ท่าน
กุหลาบคนละหนึ่งดอกครับ
ไป
กุหลาบคนละหนึ่งดอกอุ้ยตื่นเต้น
ดอกกุหลาบเอ้ยแม่ ปุ้ยแม่ปุ้ยอยู่
อุ้ย
โอ้ย
ขอบคุณ
โอเคสลับไปโอเคโอเค
target list แล้วทุกคนเก่งมากสวยงามสวยงาม
ขอกุหลาบก่อนทุกคนขอกุหลาบก่อน
โอ้สู้ใครเขาไม่ได้เลยห้องเรา
ขอกุหลาบก่อนนะ mission คูณ2 กำลังจะ
ไปตามมาเดี๋ยวนี้
คูณ 2คูณ
เริ่มทุกคน
คูณ 2
2ทุกคนคูณ
ขอกุหลาบ
ตอนนี้คูณ 2ส่งอะไรมาคูณ
2
คูณ 2ตอนนี้คูณ 2
2หมดนะโอ้โห
ซัดมาทุกคนซัดมาตอนนี้ซัดมาเลย
ตอนนี้ทุกอย่างทุกคนส่งมาคูณ2หมดเลยฮะ
ตอนนี้
ขอบพระคุณ
ทุกคน
ซัดมาเลย
ครับ
ส่งมาเนี่ยคูณ
มีอะไรซัดมาเลย
ของใหญ่
ซัดมา
คูณ2 คูณ
จัดมา
ได้เลยฮะพี่อังฮะ
อุ้ยขอบคุณครับ
จัดมา
ซัดได้เลย
2ไป
จัดมาทุกคนต่อไปใกล้ถึงจัดมา
พี่แตนซัดได้เลยครับ คุณช่วย
เฮ้ยโอ้โหทำไมบ้านนั้นเขาแบบ
ยิงแล้วโอ้สู้ใครเขาไม่ได้โอ้โห
ใหญ่แล้ว
เฮ้ยโอเค
พี่โบกี้
ขอบคุณครับคุณมินตราขอบคุณมาก
โหจัดเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อุ้ยพี่นานาครับ
ครับ
ทุกคนไอเจมันนำไปแล้ว
อุ้ยขอบคุณอุ้ยขอบคุณ
โอ้ขอบคุณครับมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยพี่อังครับขอบคุณครับใส่จะใหญ่ไม่พอฮะโอ้ยขอบคุณฮะขอบคุณ
ขอบคุณคุณมินตราครับ อ๋อคุณมินตราคุณลีน่าอยู่
ไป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 คูณ2คูณ
พี่อังฮะอุ้ยเขาหนัก
คุณเนี้ยบคุณเนี้ยบคุณ
2 ตอนนี้คูณ
จริงฮะ
เนี้ยบซัดหน่อยไหมฮะ
อุ้ยขอบคุณใจ
จัดมา
2 โอ้ย
ฟ้าอุ้ยขอบคุณใจฟ้าครับ
หัวมังกรหัวมังกร
อุ้ยเทพส้มเทพส้มสวัสดี
จริงเขาหนักจริง
เรา
ครับ
ขอบคุณ
ยังไม่ข้ามพันเลย
ยังอยู่เลยเนี่ยเทพส้มขอบพระคุณครับ
พี่อัง ขอบคุณอุ้ยเขาหนักจริงขอคูณ 2หัวใหญ่ๆครับอุ้ยเขาหนักอุ้ยเขาหนักฮะอุ้ยเขาหนัก
มามีอ่างเปาของแท้ ของแท้ขอบคุณหมวก
คุณสายน้ำขอบคุณมาก
แน่
มาอุ้ย
ครับ
อุ้ยขอบคุณครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาได้อีกมา
อะไรวะเนี่ย
เมดูโอเฮ้ยทำไมโอ้โห
ได้อีก
ขอบคุณ
ทำไมบ้านนั้นเขาโหดจังอะ
ตึงจัด
ขอบคุณ
เดี๋ยว
ตึงจัด
คุณแอ
ตกไอ้เรื่องตก
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เนี่ยพี่โบกี้
ทำไมมันสูสีกันเฉยเลยอะ
เดี๋ยวรอนวมอุ้ยเดี๋ยวรอนวมก่อนฮะเดี๋ยวรอ
ทุกคนมีนวมไหมทุกคนมีนวมไหม
แป๊บนึงนะ
ไอ้บ้านเรามีนวมไหมคุณหนึ่งมีนวมไหม
เดี๋ยวรอนวมก่อนนะเดี๋ยวรอนวมอุ้ยขอบคุณอุ้ยขอบคุณ
ขอบคุณมากครับคุณ
เหลือนวมไหมเหลือนวมไหมเดี๋ยวเราส่ง 30วิ
ครับขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีใครมี
สุดท้ายนะ
เดี๋ยวรอนวมก่อนนะเขาจะใช้นวมแน่นอนนะพี่
นวมไหมรอ30 วินะ
ต่อยหน้ามัน
อังขอบคุณครับเดี๋ยวพี่อังเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่อังแป๊บนึงนะเดี๋ยว
30 วิสุดท้ายนะ30 วิสุดท้ายนะทุกคน
บอลต่อยหน้าเจทุบหน้ามันทุบหน้ามัน
แป๊บนึงก่อนนะอุ้ย
เอา
ทุบ
ไหมทุกคนเอาไหมทุกคน 30วินะ
TikTok TikTok
เอาไหม เอาไหมทุกคน
ทุบมันทุบมันทุบมัน
ซัดไหมทุกคน
โอ้ยอุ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 ้ย
พี่โบกี้สุดยอด
ใช่พี่โบกี้เลิศ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่โบกี้
มาก
เตรียมตัวไว้เลยนะพี่แตนเตรียมตัวค้อนไว้นะ
สุดยอด ดีใจที่ผมได้
โหดมากผมบอกเลย
ค้อนไว้นะ พี่แตน
ข้างๆพี่ผมดีใจที่ผม
มีเป็นแสนอะ
สิงโตเลยเหรอ
นวม
สิงโตเลยเหรอ
เหมือนดูแข่งเรือ
ดีใจที่ผมฟังเพลงพี่
โอ้เขาจะโยนของหนักอ่ะพี่อังพี่แตนอะ
โบกี้ร้อง
โอ้โหโอ้โหตึงเปี้ยตึงเปี้ยฝั่งนู้นพี่โบกี้ตึง
ปิดไมค์พี่เก๋ไปเลยจบเลย ปิดไมค์พี่เก๋ไปแล้วทุกคนทุกคนเราตั้งใจนะพี่บอลยังไงพี่บอล ผมปิดไมค์สองคนแล้ว
ไม่มีเลยฝั่งผมบ้านผมหายหมดตอนนี้
เรามีใครมีนวมมีอะไรไหมฮะเดี๋ยว20วิสุดท้ายนะเราเตรียมนะ
มีนัวไหมมีนัวไหมบ้านเรามีนัวไหมเราคุยก่อน
ผม ปิดเสียงครับตอนนี้ปิดเสียงแล้ว เอาไหมทุกคน
ถ้าโยนนวมแล้ว
แต่ว่าเรา เลี้ยงก่อนนะ
ห้ามส่งต่ำกว่า100 เหรียญนะครับเดี๋ยวมันติดคูณของเล็กนะเดี๋ยวไม่คุ้มนะ
ตาม
เดี๋ยวไม่คุ้มเดี๋ยวไม่คุ้มนะ
พี่บอลตามพี่บอล เอานะ
เอา
ปาดหน้าไปเลยค่ะเขาบอกปาดหน้าไปเลยค่ะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
โอเค
30 วิ30 วิ
มีใครไหมมีนวมไหมมีนวมไหม
พี่โน้ตสวัสดีฮะ
ถ้าเกิดว่าใครมีนวมแบบว่า
คุณโน้ตสวัสดีฮะ
ซัดมานะทุกคน
พี่โน้ตของใหญ่มาได้เลยนะตอนนี้พี่โน้ต
อย่าให้ห่างมากอย่าให้ห่างมากขอบคุณคุณลีน่าครับขอบคุณคุณลีน่าครับ ขอบคุณเทพส้มนะครับขอบคุณคุณมินตรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบียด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 คะแนนเบียดเบียดเบียดอยู่เบียดอยู่เบียดอยู่
อุ้ยคุณพี่ขอบคุณครับคุณพี่สำหรับหงครับ
เบียดอยู่เบียดอยู่
เบียดอยู่เบียดอยู่ 6 อุ้ย
30 วิ 30 วิมีนัวไหม30 วิมีนัวไหม
30 วิ จะกดไหมฮะจะกดไหม
30 วิมีนัวเนี่ย
อีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียว
30วิมีนัวไหม
อีกนิดเดียวทุกคน
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
คุณมินตราขอบพระคุณครับ
เจมเดอะแบก
ขอบพระคุณครับคุณมินตรา
ไปแล้ว
ตลาดน้ำขอบพระคุณครับใส่หมอกหุ้ยโอ้โหใส่น้ำเจ็ดขอบพระคุณครับ
ใส่หมอกมาแล้วใส่หมอกใส่หมอกมาแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมากโห สวยเลยสวยเลยหมอกสวยเลย
ขอบพระคุณครับสวยเลยตอนนี้
หมอกสวยเลยตอนนี้
เงียบๆหุ้ย เขามีนวม เขามีนวมไปแล้ว
มีค้อนไหมมีค้อนไหมโยนค้อนได้โยนค้อนได้อุ้ยโอเคเต็ม
โยนคอนไหมมีโยนคอนไหมอุ้ยขอบคุณครับเทพส้ม
เยี่ยมเยี่ยมสวย สวย
เทพส้มขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเทพส้ม
อย่างนี้ สวยสวยจัดสวยจัด
ขอบพระคุณครับเทพส้มขอบคุณครับโอ้โห
ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยบ้านเราเนี่ย
โหดจัด โหดจัด
โอ้ยพอมันเกิดด้วยคุณซีน
โอ้ย
คุณสี่นะ
ขอบพระคุณนะครับคุณเทพส้มนะครับคุณมินตราคุณสายน้ำนะครับ
สุดจัดโอ้โห
คุณเนียบนะฮะขออนุญาตเปิดไมค์ก่อน
อันนี้พี่โบกี้สู้กับเจมส์หรือเปล่าผมนี่ไม่ได้สู้กับใครเขาเลยเนี่ย
โอ้พี่โบกี้ ผมดีใจที่ผมได้อยู่เคียงข้างพี่ครับ
พี่โบกี้โหดมาก
มามีอ่างเปานะฮะขอบคุณครับคุณหนึ่งนะครับ
โอ้โห อย่างเดือด
โอ้มาไม่ทัน
บิ๊กนะมอยสายนะครับแตงโมนะครับแม่ปุ้ยนะฮะ
ของขวัญมาไม่ทัน ใช่ไหมฮะ
เโอ้
คุณแพ็กนะคุณซีนะครับร้านกล้องนะมานะ
สุดยอดผมบอกเลยว่าวันนี้มีหลายเทพมากของผมนะ
เดี๋ยวนะ พี่
โห
มีทั้งเทพส้มเทพมินตาเท
อังพี่โมพี่แตนนะครับขอบคุณนะ
ไม่มาเลย
โอเมขอบคุณครับ
พี่อังพี่โมพี่แตนนะ
พสายน้ำเทพลีน่านะฮะวันนี้
แทนขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวโบกี้ขอขอบคุณเท่านี้ก่อนนะพี่อังพี่โมพี่แตนนะครับขอบคุณนะครับ
ใช่ครับขอบคุณมากนะครับพี่โบกี้
โอ้โหแพ
สุดยอ้ดตลาดสด
พี่โบกี้มากนะครับดีใจที่อยู่ข้างๆพี่
สุดจริงครับพี่
โอ้ย
พี่โบกี้
โหหนักจริงฮะเจมส์ของเจมส์
สุดจริงพี่โบกี้
ผมพาไปไหนเนี่ยผมอุ่นใจแล้วนะตอนนี้ผมมีเดอะแบกผมแล้วนะ
จิหนักจริง โอ้โห
ไปที่ไหนผมขอติดสอยห้อยตามมานะ
แต่เจมส์จิคือแบบ ของเกสก็โอ้โหก็ได้ก็ดีอยู่ของเกสอะ
ขอบคุณมากพี่แต่ว่าตอนนี้เสียงผมยังไม่มาเดี๋ยวก่อน
รอเสียงเฮียมาก่อนอันนี้มีแต่ไม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
บอล
ค์แต่ไม่มีสาย
บอลนะบอลชนะเลยนะบอลนะ
ผมสบายตัวเลยบ้านผมเนี่ย
โอ้โหเจมส์จิแบบ
บ้านผมโอ้โหเจมมาแรงมาก
สุดยอดโอ้โหเจมส์จิโอ้โหสุดยอดเลยอะ
เมื่อวานนี่เจม
สนุกมากสนุกมากครับพี่ ดีใจดีใจ
กดอะไรผมหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวกดติดตามเจมส์จิก่อนนะ
เมื่อวานผมชนะเจมไปเจมมา
กดติดตามเจมส์จิก่อนนะ
เดี๋ยวผมกดติดตามพี่โบกี้ก่อนนะ
จัดชุดใหญ่เลยตอนเนี้ย
ติดตามเกสก่อนนะฮะติดตามเกส
ผมไม่ได้เลยวันนี้เพราะว่าแบบ
โอเคครับ
ติดตามพี่
วันนี้แบบจัดแสงโหดมากพี่วันนี้
ทุกคนขอบคุณมากนะ
เฮ้ยแต่สวยจริงสวยจริงแบบโอ้โหอบอุ่นมาก warm tone มาก
จัดแสงยิ่งกว่าในละครเรา
โอ้
โอ้ยสวยจัง
พี่เกตไมค์มาครับเดี๋ยวไมค์พี่เกตต้องมาแน่ๆพี่เข้าใจละพี่เข้าใจละ
เฮ้ยแต่สวยจริงสวยจริง
ตอนนี้เสียงเกสแบบเนาะมันไม่ค่อยได้ยินเนาะเสียงเกส
พี่เกต
ทุกคนมีไมค์หมด3คนแล้วยิ่งผมเข้ามานี่แบบโอ้โหเดี๋ยวไมค์มาครับไมค์มาอันนี้มาแล้วแต่ยังไม่ได้ต่อให้ผม
พี่ต้องต่อต้องแบบซาวกง sound card ต้องเข้าแล้วนะพี่จริงๆพี่เกต
โอ้จริงจังเนาะของบอลนี่จริงจังมาก
ผมจริงๆผมเน้นหลักหน่วยฮะ ราคาไม่ต้องแรงฮะแต่คุณภาพแน่น
เจมส์แขกรับเชิญมายัง
อะไรนะ คุณมินตราแสงสวย
แม่ปุ๋ยบอกว่า
โอ
มากครับ
ฝากขำพี่เกตหน่อยนะฮะ
เค
ขอบคุณมากครับคุณมินตรา
สวัสดีแม่ปุ้ย
ปุยซี่อยู่ในบ้าน
แข กมีคนถามว่าแขกรับเชิญมายังแม่
สวัสดีนะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวโบกี้ขอตัวไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวโบกี้
โอเค
ได้ครับพี่
จะรอดู
ฮะ
โบกี้ขอบคุณ
ลิเวอร์พูล
ได้
มากเดี๋ยว
รอดู
ครับพี่โบกี้
ผมต้องไปเหมือนกันเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับแขกรับเชิญอีกห้องนึง
ลิเวอร์พูล
โอเคได้ครับสวัสดีนะครับทุกคน
เนาะ เก สสู้ๆนะเกสแมนยูอ่ะสู้ๆนะ
ได้พี่แฟนแมนยูเหรอ
แมนยู
ลิเวอร์พูลฮะ
ไม่รอดูลิเวอร์พูลว่าสี่ทุ่ม
พี่เขาลิเวอร์พูล
สี่ทุ่มครึ่ง
ลิเวอร์พูลฮะ สี่ทุ่มครึ่ง
ขอบคุณครับพี่โบกี้สวัสดีครับเฮ้ยบอล thank you มึงเดี๋ยวว่ากัน
สวัสดีครับพี่เกสสวัสดีคุณเจมส์สวัสดีพี่โบกี้ฮะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายฮะสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
ครับ